เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมาโซโล่ ไอ ดี รองของผมนะครับมันเกือบหกสิบดาวนะครับผมก็เกมนี้เนี่ยมาเล่น Gildur นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย meta Gildur roaming เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตกไปแล้วนะครับผมแต่ก็ผมคิดว่าแค่ปรับเปลี่ยนไอเทมนิดนึงก็น่าจะดีขึ้นนะเพราะว่าผมไปเล่นมาเกมนึงแล้วนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่า ตอนนี้เนี่ย Gildur เนี่ยต้องออกรองเท้าเจาะเวทนะครับคือออกลด cooldown มาแบบเก่าเนี่ยมันยิงไม่ค่อยแรงแล้วล่ะเพราะว่าแบบมันเหมือนโดน nerf เงียบๆนะผมรู้สึกได้นะครับผมเพราะว่าผมก็เล่นบ่อยนะใน patch เก่านะครับผมแล้วก็ ตอนนั้นยังออกรองเท้าลด cooldown ยังยิงแรงนะแต่ตอนนี้ไม่แรงแล้ว มาเดี๋ยวไปเล่นบนนะครับเฮ้ยเงาเงาอะไรครับเนี่ยเงาอะไรโอ้โห ไอพวกเอลสูพวกนี้นี่ ชอบเล่นซุ่มใช่ไหม เออยกมันคิกซี่ ยังไงยังจะซูมอีก ยังจะซูมอีกใช่ไหมครับเรียบร้อยกลับบ้านไปหนึ่งตัว แหมเอลสูพวกนี้นี่ชอบชอบเนียนนะ คนที่ช่ำๆนี่จะชอบมันเนียนมันเนียน red buff blue buff พวกนี้นะครับผมเวลาเล่นเอลสูเลเวลแรกๆมัน last buff ได้ไงเพราะว่ามันค่อนข้างแรงนะซูมนะครับ เดี๋ยวนะผมรู้สึกหมั่นไส้เอลสูเหลือเอลสูโดนไหมโดนนะเมื่อกี้เอลสูนะครับผม เนี่ยไอพวกชอบซุ่มเนี่ยผมจะแก้เผ็ดด้วย Gildur ผมจะยิงแต่เอลสูอ่ะเกมเนี้ยมาดิ ล่องล่างล่องหนหายไปแล้วโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอลสูอือมังกร stun ให้หน่อยโอ้โหมังกร stun ช้าไปว่ะ เอลสูมันซูมสบายใจเดี๋ยวเอานี่ก่อนโอ้โหผมยังไม่สี่ว่ะเพื่อน เอลสูเอ็งจะซูมอะไรนักหนาเนี่ยฮะ <laughs> นี่คือความหมั่นไส้ล้วนๆนะครับผม ไอ้พวกสายซูมเนี่ย มาเดี๋ยววันนี้มาทำคอนเทนต์ยิงแต่เอลสูดีกว่าไหม ซูมเหรอซูมเหรอครับ <laughs> ผมไปละไปละ อย่าโผล่ร่างเงาให้เห็นนะผมบอกเลยยิงไส้แตกนะครับ late game นี้ยิงไส้แตกแน่นอน Gildur นะครับผม ยังซูม ยังจะซูมอีกใช่ไหม เออเอาดิก็เดี๋ยวเกมนี้มาทำคอนเทนต์ยิงแต่เอลสูดีกว่าไหม คือยิงให้แบบว่า เล่นไม่ได้เลยเอาไหมเอออย่าบอกนะว่ายังจะซูมอยู่อะยังซูมอยู่ไหมเนี่ย ร่างเงาไม่โผล่นะ ไม่รู้ร่างเงาอยู่ไหนนะครับผม ถ้าไม่เห็นร่างเงาผมก็ยิงไม่ได้นะ ผมก็จะเอาเฮ้ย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 ไบรท์ เอ็งโซโล่แพนด้าเลยเหรอเนี่ย เรา ulti ไปหนึ่งทีโอ้โหลูเมียขัด stun ไปอ่ะน่าจะตายแล้วล่ะผมถอยก่อนนะครับไม่มี mana ไม่มีเลือดแล้วด้วย มีล้างอยู่มีล้างอยู่คลิกซี่ออกมาก่อนนะเพื่อน เฮ้ยผมรู้สึกว่า ซูก้าออกเกมหรือเปล่าทำไมยืนแต่ฐานนานแล้วนะ ผมว่าต้องให้ฮายาฟาร์มว่ะ ฟาร์มเลยฮายา ซูก้าออกไปแล้วนะครับผม นี่คือ นี่คือเขาไม่ขยับมันนาทีกว่าแล้วเอ้า ยังจะซูมอีกใช่ไหมเนี่ยฮะเอาแล้วไงเริ่มแรงว่ะผมว่าสองนัดครึ่งหลอดได้นะเอลสูนะครับมันยิงเราคืนว่ะเฮ้ยเอ็งเอาเอ็งเอาคืนเหรอ เฮ้ยมันจะเข้ายากอีกแล้วว่ะเอาว่ะมันไอ้ลูกนี่ตัวนี้นี่น่ารำคาญเลยนะเอลสูอย่างนี้นะครับ รำคาญว่ะเออโดนด้วยนะเมื่อกี้นะครับ Holy Thunder หายไป ผมต้องทิ้งป้อมบนแล้ว ซูก้าไปล่างเฉยเลยผมว่า bot นะ ไม่น่าจะใช่คนนะครับ ซูก้าเงินน้อยสุดแล้วในทีมน่าจะออกไปแล้วนะ งานหยาบแล้วว่ะเพื่อนๆ ต้องรอให้ซูก้ากลับมานะครับเดี๋ยวผมจะบิวเป็น Boomstick นะ ต้องเน้นแรงไว้ก่อนนะครับ นั่นไง เอ เอฟ เค จริงด้วยว่ะ ซูก้า ทำไมเองทำอย่างนี้เพื่อน ประยุทธ์จันโอชาถูกลงโทษตั้งแต่ เอ เอฟ เค ด้านล่างแตกไปแล้วนะบนก็แตกแล้วนะครับ คือเกม สี่ห้า นี่ต้องรอ late game นะเอาตรงๆนะครับ ถ้า late game ได้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมยิงไส้แตกหมดนะลูเมียเอลสุพวกไบพวกนี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟิกโอ้โหหลบ ulti ลูเมียสวยๆ เรายิงไปหนึ่งที เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูเหมือนจะสู้ได้แต่ผมโดนเนียนกลางว่ะเอลสูได้กลางไปแล้วว่ะโอ้โหไบบนอีก งานหยาบแล้วครับ คือผมว่าถ้า teamfight หมดอะเราสู้ได้นะถ้าแบบว่าจังหวะผม ulti ดีๆอะไรประมาณเนี้ย อืม ยิงไบทีหนึ่งได้ประมาณ ประมาณหลอดครึ่งนะตอนนี้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วว่ะ ป้อมหายมาแล้วนะครับผม ขอฟาร์มได้ Boomstick แล้วเดี๋ยวออกเป็นเดเดมนะครับ โอ้โหต้องซิงค์ ไม่ได้ครับป้อมล่างสู้ไม่ได้เลย <laughs> เอาเฮ้ยฮายาเตะ double kill เฉยเอาแล้วไง ผมบอกเลย late game นี่ ระวังนะนี่เก้านาทีแล้วด้วยนะครับผม late game ยิงไส้แตกนะผมบอกเลย ปาฏิหาริย์ Gildur มีมาหลายเกมแล้วนะครับผมถ้า late game ได้นะครับ เกมตามๆนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวต้องรอดู โอ้โหมันคุมมังกรว่ะคุมมังกรเหรอเพื่อนไม่โดนป้อมกลางน่าจะแหกไปแล้วนะครับ แหกแล้ว เฮ้ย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  ต้องเคลียร์ creep ก่อน คือซูก้าไม่น่าจะมาแล้วนะคือหายไปแล้วนะครับผม โอ้โหอายาแตกว่ะ ยิงไปหนึ่งทีผมฟิก ulti มายกเร็วคิกซี่โอเคสวย เหมือนว่าไบรท์นี่จะแบบว่าห้าวหาญเหลือเกิน เหยียบแท็บก่อนนะครับ คือเวลาเล่นเจอเอลสูเนี่ยแนะนำนะครับว่าเหยียบแท็บบ่อยๆนะครับผมเอลสูมันจะเล่นง่ายมากถ้าแบบฝั่งตรงข้ามไม่เหยียบแท็บ
Armor is stupidly heavy.
ไหวนะเพื่อนผมบอกเลย เอลสูเนียนบนเหรอฮะเอลสู เอ็งเนียนเหรอเอาเอาหมัดพระเจ้าเป็นนี่โดนประมาณพันหกนะเมื่อกี้นะครับ โอ้โหดู เอ็งไม่กลับบ้านบ้านเอ็งแหกนะเว้ยเอลสุ ฮายาเตะเรา มันเกิดอยู่เออมี ulti หลบว่ะโอ้คิกซี่เราตายว่ะ ผมต้องการบ้านก่อนนะครับไม่งั้นป้อมบนโดนเนียน โอ้โหมันหลบว่ะมันหลบว่ะเอลสูตัวนี้มันหลบว่ะเพื่อนๆ อืม เอ เอฟ เค ไปแล้วนะครับแพ้เกมนี้ไม่เสียดาว แหกหมดแล้วครับบ้านสามทาง <laughs> เรายิงเอ้าไบอืม โอเคไบตายครับผม เอลสูซูม เอ็งจะซูมอะไรครับผม สองพัน ว่ะ <laughs> แต่ตอนนี้บ้านแตกมาแล้วว่ะเพื่อนๆ สี่คนกับบ้านแหกสามทางว่ะ <laughs> ป้อมน้อยกันง่ายอืมโอ้โหเรายิงวอนเดอร์สี่ร้อยเองครับเวลาเขามีทอยอ่ะ อันนี้เราสวนได้นะ เพราะว่าเขาตายสามนะครับ ฮายาเตะเล่นดีอยู่นะเกมนี้นะครับอืม ต้องเอาทอยออกก่อน สตันไปหนึ่งทีโอ้โห มันเอาว่ะ มันเอาว่ะ อืม เราต้องถอยก่อนไหมเพื่อนอืมหนีหนีไปเราหนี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  เดี๋ยวนะ ผม ยิงตอนนี้โอ้โหจากครึ่งหลอดลูเมียวอะเอาแล้วไงผมบอกเลยคือตอนนี้เนี่ยตัวผมอาจจะแบบไม่ได้เป็นตัวฆ่านะแต่คือแบบตัวผมเป็นตัวยิงตัวบางๆให้เขาเลือดน้อยนะครับแล้วฮายาเตะเดี๋ยวไปเก็บงานเองนะ นี่คือสิ่งที่ทำได้นะตอนนี้นะครับ แตกสามทางกับคนสี่คน <laughs> อืม มันน่าจะเอา dark นะครับ อ้าวนี่ไงมันเอา dark แล้ว แล้วไบโผล่บนคนเดียว โดนไม่โดนเรา flick ulti ได้เพื่อน ตามตามตามฮายาตามสวย โอเค เอาแล้วไงจังหวะนี้ครับเราบอกเลยว่าเราไม่ยอมแพ้นะครับผม <laughs> เพราะว่าตอนนี้เห็นเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราชนะสี่คนโดยที่แบบทีม เอ เอฟ เค อ่ะเราจะได้สองดาวใช่ไหม เห็นมีคนเคยบอกไว้นะครับเอลสุ เอลสุย่านี้ว่ะ อยู่ไหนเอเอลสุเอลสุเอลสุไอ้ร่างเงานี้ โอ้โหไม่ได้วะไอรีมันซ้อน เมื่อกี้โดนไอรีนะครับ Holy Thunder หายไป เฮ้ยมันซูมละหกร้อยไง โอ้แต่ไอรีตีผมโคตรแรงเลย มาอีลูเมียเมื่อกี้ถ้าโดนนะบอกเลยว่าตัวแตกนะครับ ไอ้นี่สู้ได้นะคิกซี่เรากันบ้านอยู่โดนเอลสูโอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้ผมยิงเอลสูสามพันเลยเหรอ เพราะว่า damage มันมีหลายจังหวะนะครับ เอาแล้วไงผมบอกเลยนี่คือช่วงเวลาของ Gildur ชัดๆ เดี๋ยวนะ creep ล่างดันนะครับ ดันบ้านเราอะ อืม ยังไงเรายิงยิงไอรีก่อนครับผมเดี๋ยวมันเข้ามาล้วงเรา stun ไปหนึ่งทีต้องกลับนะแอทริกมันกลับบ้านนะครับ เขาเกิดเขาเกิดเยอะ เคลียร์นี่ก่อน แล้วถอยก่อนเพื่อนตั้งหลักก่อนรอแอทริกรอแอทริกรอแอทริกนะ อย่าบวกเพื่อนอย่าบวก ถอย คือตอนนี้ถ้าผมยิงเอลสูได้ยังไงก็เหมือนกับว่าฮายาเก็บฟรีแน่ๆนะครับ หรือไม่ก็แบบยิงลูเมียให้ได้นะ นี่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 เอลสูมันซูมอยู่ อืม เรากดล้างให้เพื่อน เรา ulti ให้ ยังไง ยังไง เรา stun อืมพันห้าโอเคสวย อ้าว เหลือเอลสุ <laughs> กับลูเมีย นี่ชนะ <laughs> นี่ผมบอกเลย สมุดเขียวจบปริญญามาแล้ว ผมบอกเลยถ้ายิงโดนลูเมียเมื่อกี้เองตายแน่ๆ เรา ulti เรียบร้อยว่ะ <laughs> นี่คือ สี่ต่อห้าโดยแท้จริงนะครับผมกับบ้านแตกสามทางด้วยนะครับ คือเกมนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่าตัว late game เราเก่งกว่าเยอะนะครับ ผมได้เหรียญทองแท้งอันดับหนึ่งมา เพราะว่า Gildur late game คือมันแรงอยู่แล้วนะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage รับ damage ไป ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะเมื่อกี้นะครับ นี่เหรียญทองแท้งนะครับผม ซูก้าอ้าวซูก้าเนี่ยอยู่ในเกมนี่มันออกแบบคนสีฟ้านะครับผมซูก้า damage หนึ่งจุดสอง รับทำ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถือว่าโหดเอาเรื่องนะสำหรับ Gildur ออกรองเท้าเจาะเวทนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ